หมวย อริสรา เปิดภาพครอบครัวน่ารักลูกชายออร่าความหล่อมาเต็มเฟรมแล้วหมวย อริสราเปิดภาพครอบครัวน่ารักลูกชายกับสามีหล่อแพ็คคู่จริงๆแต่ละช็อตเห็นแล้วยิ้มตามเลย พิธีกรและผู้ประกาศข่าวสาวคนเก่งหมวย อริสราแฟนข่าวจากรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง 3 ที่เธอนั่งอ่านข่าวคู่กับพิธีกรข่าวคนดังระดับประเทศหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยหลายคนชินตากับลีลาและน้ำเสียงในการเล่าข่าวแต่ละเหตุการณ์ของเธอจนตอนนี้ชื่อของหมวย อริสรากลายเป็นขวัญใจของแฟนข่าวไปแล้ว แต่อีกหนึ่งบทบาทของเธอคือการเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งก่อนหน้านี้หมวย อริสราเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่ากว่าเธอจะมีน้องกรลูกชายสุดที่รักคนนี้เธอกับสามีสุดหล่อต้อยปกรณ์วิภาตวัฒน์ใช้เวลารอคอยกว่า 15 ปีเลยทีเดียวปัจจุบันน้องกรอายุ 6 ขวบออร่าความหล่อมาเต็มเฟรมแล้วจริงๆเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักมากๆหลายคนที่ติดตามอินสตาแกรมของหมวย อริสราเป็นต้องยิ้มตามในทุกๆช็อตเลยทีเดียว ต้องบอกว่าบ้านนี้มีชายหนุ่มหล่อแพ็คคู่เป็นบอดี้การ์ดปกป้องแม่หมวยนะคะเนี่ย